วันที่ 3 ธันวาคม 2564 นายแพทย์ยุทธนา วรรณโพธิ์กลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมเดินรณรงค์การแต่งกายด้วยผ้าไทย ผ้าพื้นเมือง งานยอยศยิ่งฟ้า อยุธยามรดกโลก ประจำปี 2564 พร้อมประชาสัมพันธ์การฉีดวัคซีนโควิด-19 และการปฏิบัติตามมาตรการในการเข้าร่วมเที่ยวชมงานยอยศยิ่งฟ้า อยุธยามรดกโลก เพื่อความปลอดภัยจากการระบาดของโรคโควิด-19 โดยมีนายวีระชัย นาคมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธาน ณ เวทีหน้าเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา